สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มในดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Wands เข้ามานะครับเห็นภาพของคนสองคนที่กำลังจะต่อสู้กันหรือมีปัญหากันนะเหมือนกับคนที่ยืนอยู่ด้วยกันคนเหมือนเหมือนกันนะที่เคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับคล้ายๆกันนะผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้เราเคยเข้ากันใจกันมาก่อนนะครับเราเคยเข้ากันได้มาก่อนเราเคยรักกันนะครับแต่อยู่ก็อาจจะมีเหตุการณ์ธรรมชาติเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าอะไรอยู่มันก็แตกหักอยู่ก็เกิดจากคนอื่นฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะทำนายว่าชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกันการพูดคุยกันหรือความคิดกันคนละแบบทั้งที่เราเคยเข้าใจคิดไปทางเดียวกันเคยมีความสุขด้วยกันทั้งที่คุณอาจจะเคยลำบากด้วยกันมานะเช่นคุณเคยเขาเรียกว่าอะไรต่อสู้เพื่อเขาเคยดูแลเขาเคยเหมือนกับใส่ใจเคยมีความห่วงใยให้แก่กันเนี่ยคุณเคยทำอย่างเงี้ยเพื่อเขามาตลอดต่อสู้ด้วยกันมาตลอดแต่ไม่คิดว่าคนที่เราต่อสู้ด้วยหรือว่าเราเหน็ดเหนื่อยหรือพยายามทำเพื่อใครสักคนเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราในวันนี้ ผมเลยนะว่าคนที่คุณผ่านอะไรกันมาเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหากันที่เรื่องความไม่เข้าใจเรื่องการนอกใจหรือเรื่องการที่ความสัมพันธ์ที่คิดกันคนละแบบ ไพ่ใบนี้ก็เลยขึ้นมาแบบนี้ว่า The Temperance เข้ามานะครับ Temperance ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับใครสักคนหนึ่งคงอยากจะค่อยๆอธิบายให้เขาฟังว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณอาจจะทำด้วยความรู้สึกที่อยากจะเติมสิ่งดีๆให้กับเขาแค่นั้นแหละแค่รักเขาแค่หวังดีกับเขาแค่นั้นแหละอยากให้เขาเห็นใจอยากให้เขารับฟังบ้างว่าอยากให้เราเจ็บปวดที่เราเจ็บปวดหรือที่เราเสียใจเนี่ยอยากให้เราเจ็บปวดเสียใจไปมากกว่านี้ได้ไหมเพราะที่เราให้เขาไปเนี่ยมันคือความรู้สึกที่มีคุณค่ามีแต่สิ่งดีที่อยากจะทำให้เขานั่นแหละ นะครับแต่ไม่คิดว่าที่เขาเข้าใจเราหรือว่าเขาทำร้ายเรากลับมาเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เห็นคุณค่าสิ่งนั้นเลือกที่ทำลายความรักความรู้สึกของที่คุณให้เขาไปนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรรู้สึกเหมือนกับ The Temperance เข้ามาครับมันเหมือนกับเราจะบอกเขาว่าเราหวังดีนะพอรักคำเดียวนะพอทำทุกอย่างเพื่อเธอให้เธอพอใจเนี่ยแต่มันก็เหมือนกับ Temperance น่ะอยากให้เขาเข้าใจแล้วหยุดทำร้ายกันแค่นั้นแหละอยากให้เขาเห็นใจหรือว่าเห็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กับกันบ้างอะซึ่งใน Temperance ใบนี้หมายความว่าใครหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ถูกนอกใจหรือความไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ก็มีนะครับแต่คุณก็อยากจะทำดีต่อไปอยากจะใจเย็นอยากจะพยายามให้รู้สึกว่าเฮ้ยค่อยๆคุยกันได้หรือเปล่าค่อยๆปรับแก้กันได้หรือเปล่าคุณอาจจะเชื่อแบบนั้นเลยว่าสิ่งที่มีปัญหากันไปเนี่ย มันเหมือนกับคนที่มีปัญหากันก็จริงหรือถูกนอกใจหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็จริงแต่คุณก็หวังว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับค่อยๆเติมเต็มเขานั่นเองค่อยๆเติมเต็มหัวใจเขาค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกเขาอยากจะบอกเขาสักคนหนึ่งว่าเท่าไหร่มันถึงจะพออ่ะประมาณนั้นเลยคนอย่างเธอเนี่ยเท่าไหร่มันถึงจะพอเท่าไหร่แล้วให้เขาเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันถึงจะดีกับเขามันถึงจะเต็มกับเขามันถึงจะเต็มใจเขาอะมันเหมือนกับน้ำเต็มแก้วอะอยากจะเติมให้เขาแบบให้เขาแบบมีความสุขให้เขารักเราให้เขาใจความรู้สึกของเราว่าที่เราให้เขาไปเนี่ยมันมีแต่ความรู้สึกที่อยากจะหวังดีกับเธอเสมอเลยนั่นเองฉันไพ่ไปนี้ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามาครับ คุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยอมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะบอกเขานะครับ พยายามเขาทำร้ายคุณก็จริงนะ แต่เหมือนกับคุณอดทนกับเขามาอย่างยาวนานเลยซึ่ง The Strength หมายความว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นคนคนหนึ่งที่พยายามพูดคุยกับคนที่คุณรัก พยายามบอกเขา พยายามบอกเขาว่า เฮ้ย ถึงเวลาที่เธอจะฟังฉันแล้วนะ ถึงเวลาที่เธอจะฟังฉันได้หรือยัง เพราะ The Strength หมายความว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยรู้นะครับว่าเขาทำร้ายคุณ รู้นะครับว่าเขานอกใจ รู้นะครับว่าเขาเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือทิ้งเราไปด้วยอารมณ์ หรือทำร้ายความรู้สึกของเราไปอะแต่ The Strength หมายความว่าเห็นไหมครับ ไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหน คุณก็อยากจะพูดกับเขาหรือบอกให้เขาได้ยินว่า เฮ้ย เราก็ยังห่วงใยเขานะ ถึงเวลาที่คุณจะรับฟังฉันได้หรือยัง ถึงเวลาที่คุณจะฟังคนที่คุณรัก คนที่ห่วงใยคุณ คนที่ดูแลคุณ หรือคนที่อดทนกับคุณเนี่ย ขนาดนี้ได้หรือยัง เพราะ The Strength หมายความว่าอยากจะให้รู้ว่าคนที่รักเขาเนี่ยก็คือเรานั่นแหละ คนที่อดทนกับเขามากที่สุดก็คือคุณนั่นแหละ ชาวราศีมังกรนั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีมังกรหลายๆท่านว่าคุณอาจจะคบกับคนที่เขาธาตุไฟธาตุน้ำนะครับ หรือธาตุลม ซึ่งค่อนข้างจะเป็นคนที่อยากเอาแต่ใจ อยากเอาแต่ใจ อยากทำอะไรตามใจตัวเอง อยากทำร้ายคุณก็ทำอย่างเงี้ย โดยที่เป็นเหมือนกับคิงถือดาบมาก่อน คนคนนี้ค่อนข้างจะมั่นใจตัวเองว่าเวลาเขาทำร้ายคุณทีไรเนี่ย เขามักจะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยฟังความรู้สึก ไม่ค่อยฟังเสียงหัวใจของคนคนนึงที่รักเขาหรือว่าดูแลเขาเลยอ่ะ เขามักจะทำอะไรตามอารมณ์ตัวเอง ทำตามความรู้สึกของตัวเอง ทำตามความต้องการของตัวเอง โดยไม่คิดเลยว่าคนที่เขาทำร้ายไปเนี่ย ถึงเวลาต้องฟังแล้วอะ ถึงเวลาที่ต้องเข้าใจ ถึงเวลาที่ต้องแบบกับหยุดทำร้ายกันได้แล้วอะ ไม่งั้นคนหนึ่งคนเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่แบบไม่มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เจ็บปวดเย็นชาใส่คุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ ไม่ควรจะทำแบบนี้ เพราะคุณอาจจะเป็นคนคนที่อยู่ตกด้วยกันมา ดูแลช่วยเหลือกันมา ใส่ใจดูแลรักกันมา จากคนที่เคยเติมเต็มกันมาเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเราเชื่อแบบนั้นเลยว่าคนคนนี้เขาจะไม่ทำร้ายคุณด้วยซ้ำ เขาจะรักคุณและเข้าใจคุณสักวันหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไร รักไป มันเหมือนกับเขาไม่ฟังเลยเวลาเขาโกรธเราหรือว่าทะเลาะกับเราหรือมีคนอื่นเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเขาทำแต่ตามใจตัวเอง เขาทำแต่อารมณ์ของเขา โดยไม่ลืมไปเลยว่าเนี่ย คนที่เคยจับมือกัน เห็นไหมครับ สองถ้วยหรือ Two of Cup คนที่เคยอยู่เคียงข้าง คนที่เคยรักกัน หรือคนที่เป็นคู่ชีวิตเขาเนี่ย ก็คือชาวราศีมังกรนั่นเอง ฉันทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ครับ The Strength Temperance แล้วก็ไพ่สองถ้วย Two of Cup เข้ามา บอกชาวราศีมังกรว่าวันนี้เขาอาจจะไม่รับฟังคุณ วันนี้เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่คุณพูดกับเขาเสียงหัวใจคุณมากพอ แต่สองถ้วยกับ The Strength หมายความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่คุณเข้าใจเขาอดทนกับเขาหรือรักเขามากที่สุดหรือยอมเขาขนาดนี้ก็มีแค่ชาวราศีมังกรนั่นแหละ สุดท้ายไพ่ใบนี้บอกว่าถึงเวลาฟังแล้ว ก่อนที่สูญเสียรักแท้ไปถึงเวลาฟังแล้ว ก่อนที่ความรักของเราจะเป็นแค่รูปปั้น เป็นแค่ความทรงจำ เป็นแค่ความรักที่เคยรักกัน เพราะชาวราศีมังกรเองจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เวลารักเนี่ยคุณก็เชื่อมั่นตลอดว่านี่คือคู่ของคุณ นี่คือรักแท้ของคุณ ผมเลยทำนายว่าคนที่เขาไม่ทำทำร้ายคุณไปเนี่ย สุดท้ายจะกลับมาเข้าใจฟังคลิปนี้ เขาจะเข้าใจความหมายของมัน เขาเข้าใจว่าคนหนึ่งคนเนี่ยที่มีความหมายก็คือชาวราศีมังกร คนหนึ่งคนที่คือรักเขารักแท้เนี่ยก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองในเดือนกรกฎาคม ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไปหรือมีปัญหากันเนี่ย จะกลับมาเข้าใจกัน จะกลับมาเข้าใจความหมาย จะกลับมาเจอหน้า กลับมาพูดคุย กลับมารับฟังสิ่งที่คุณพยายามบอกเขา หรือพยายามอดทน อาจจะไม่ได้บอกเขานะ อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ผ่านมามันจะบอกตัวเองอะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน คุณอดทน คุณ ห่วงใยคุณดูแลเขามาตลอดแค่ไหนนั่นเอง ความเจ็บปวดที่เขาทำลายกับคุณไว้เนี่ยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจไว้ในวันนี้สุดท้ายเขาจะเข้าใจมันสุดท้ายเขาจะได้รับฟังความรู้สึกของคุณอย่างแน่นอนคุณจะพูดหรือไม่พูดหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้นะแต่ไพ่ค่อนข้างจะบอกว่าหกเหรียญเข้ามาครับแนะนำว่าพยายามทำให้เขารู้ว่าคุณหนึ่งคนเนี่ยคนรักของชาวราศีมังกรหรือคุณเนี่ยแหละมีค่าต่อกันบ้างไหมควรพยายามส่งคลิปนี้บอกกันว่าเราเคยมีไพ่หกเหรียญเราเหมือนกับคนที่เคยเห็นคุณค่าเคยพูดคุยเคยดูแลใส่ใจกันนะใครหลายคนจะมีการ support หรือว่าช่วยเหลือเขาเรื่องเงินหรือคอยส่งเสริมสิ่งดีให้กับเขาไปแนะนำสิ่งดีกับเขาไปหรือพยายามทำสิ่งดีให้เขามาตลอดให้เขาเห็นค่าเราอะแต่เหมือนกับไพ่หกเหรียญใบนี้บอกว่าเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณอาจจะหันหลังคุณไปบ้างอาจจะลดค่าของคุณลงไปบ้างแต่หกเหรียญใบนี้บอกว่าสุดท้ายเนี่ยใครที่รู้สึกแบบนี้ เพิ่งเลิกเพิ่งลาหรือเสียคนรักไปหรือว่ารู้สึกว่าอยากให้เขาถึงเวลาฟังเนี่ยส่งคลิปนี้แนะนำไปบอกเขาว่าถึงเวลาที่เธอจะฟังฉันได้แล้วหรือยังถึงเวลาที่จะฟังกันได้หรือยังเพราะคนคนนี้คือคนที่รักเธอทำให้เขารู้สึกว่าตัวตนของเราเนี่ยมีคุณค่าทำให้เขารู้สึกว่าตัวตนของความรักของคุณสองคนเนี่ย ไม่ควรจะตัดใจไม่ควรจะทิ้งกันไปไม่ควรจะใช้อารมณ์นะครับเหนือความรู้สึกเหนือความรักเหนือความเข้าใจเหนือมือที่เคยจับกันนั่นเองลองจับมือกันดูซิลองสบตากันดูซิลองคุยกันดูซิลองปรับความเข้าใจกันดูซิแล้วจะรู้ว่าคนรักของคุณจริงๆแล้วเนี่ยเขายังรักเราอยู่ไหมเขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่าหรือจะใช้อารมณ์อยู่แบบนี้หรือจะทิ้งกันไปแบบนี้เพียงเพราะมีคนอื่นเพียงเพราะนอกใจหรือเพียงเพราะทะเลาะกันเรื่องของความรู้สึกความไม่เข้าใจกันเรื่องอารมณ์นั่นเอง ฉันทำนายแบบนี้นะกันว่าชาวราศีมังกรหลายท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามานะครับ The Wheel of the Year เข้ามาเห็นภาพของกงล้อแห่งโชคชะตาที่วนกลับมาเจอกันไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะสิงสาราสัตว์สัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยที่เคยผิดหวังเคยเสียใจหรือเคยทำร้ายกันไปเนี่ยจะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกมันเหมือนกับคู่คู่กรรมคู่รักคู่เวรคู่กรรมที่มันยังไม่หลุดพ้นกันน่ะแต่เป็นการวนกลับมาที่สามารถกลับมาแก้ไขไพ่ไวโบซ่านะครับสามารถกลับมาปรับแก้สามารถกลับมารักษาสิ่งที่เคยทำเลวต่อกันสิ่งที่เคยทำไม่ดีต่อกันสิ่งที่เคยทำเวรกรรมต่อกันเอาไว้เนี่ยเปลี่ยนให้เป็นคู่บุญได้นะเปลี่ยนให้เป็นคู่รักเปลี่ยนให้เป็นคู่แท้ได้นะแต่มันอยู่ที่คนสองคนที่ต้องทำด้วยกันทั้งคู่ผมเลยทำนายไพ่ Wheel Fortune หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาดวงชะตาที่ยังไงก็วนกลับมาแหละแต่มันอยู่ที่ว่าจะวนกลับเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือจะวนกลับมาเป็นคู่รักที่พยายามปรับแก้เป็นคู่บุญได้นั่นเองผมเลยนะคุณสองคนไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนก็ตามนี่มันเหมือนกับต่อให้นานเพียงใดต่อให้วันเวลาจะหมุนไปนานแค่ไหนอะมันยังเป็นความรักเป็นกำลังใจที่มีให้แก่กันเป็นความรู้สึกดีให้แก่กันนั่นเองที่ตรงนี้มันคือสเตนเข้ามาที่ตรงนี้มันมีไพ่สองถ้วยเข้ามาที่ตรงนี้ยังมีคนรักคนหนึ่งที่ตรงนี้ยังมีรักแท้อยู่ก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองนี่คือที่นี่ที่นี่คือที่แห่งรักแท้นั่นเองนะครับผมเลยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่แปดถ้วยเข้ามาคนที่เลิกลาคุณไปต่างหากล่ะเขาจะหันหลังให้คุณไปแต่ทิ้งความรักไว้อยู่อ่ะผมเลยนะว่าคุณสองคนอาจจะจากกันไปก็จริงนะแต่ความรักที่เคยมีแก่กันเนี่ยมันจะเป็นไพ่แปดถ้วยมันยังมีมากมายมันยังเติมเต็มมันยังมีสิ่งต่างๆตั้งมากมายอยู่เลยคุณอาจจะเลิกไปแต่ความรักสิ่งดีที่เคยมีแก่กันเนี่ย นะครับมันยังมีให้เขามองเห็นมันยังมีให้คุณมองเห็นอยู่อ่ะ ผมนายว่าชาวราศีมังกรท่านอาจจะเคยรักใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนกับผ่านกันมาตั้งเยอะรักกันมาตั้งมากมาย แต่คนหนึ่งคนเดินจากคุณไป สุดท้ายเห็นไหมครับ พอคุณขอพรพอคุณภาวนาให้สักคนหนึ่งเข้าใจความรัก หรือกลับมาเห็นคุณค่าความรักนี้เนี่ย สุดท้ายเขาก็กลับมาครับ เพราะเขาไปเลือกสิ่งที่ผิด เพราะเขาอาจจะตัดสินใจผิด เพราะเขาอาจจะเหมือนกับเดินทางผิด ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครรักใครสักคนหนึ่งพยายามบอกเขาหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาว่าถึงเวลาฟังแล้วนะ ถึงเวลาเธอจะกลับมาแล้วนะ ถึงเวลาที่เธอเนี่ยต้องหันมาดูกันบ้างแล้ว ต้องกลับมาเข้าใจกันบ้าง ต้องกลับมาพยายามทำพยายามฟัง พยายามเข้าใจกันบ้างนะครับ พยายามกลับมารักกันได้ ถ้าเกิดมันไม่เกินไป ถ้าเกิดมันไม่จากกันไปเกิน ถ้าเกิดมันไม่เลิกลากันไปมากกว่า หนึ่ง ปี สอง ปี หรือเลิกกันไปนานมากพอ กลับมาเถอะ กลับมาเข้าใจ กลับมารัก กลับมาดูแล กลับมาเป็นเหมือนกับที่เราเคยเป็นกันดีกว่านะครับเช่นไพ่ Four of Wands หรือสี่ไม้เท้าทำนายความรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาก็รู้ว่านี่คือ Four of Wands เนี่ย Four of Wands หมายความว่าคือความสุข ความเข้าใจ คนที่เข้าใจหรือรักเขาหรือก็คนที่เหมือนกับมีความสุขไปด้วยกันเห็นไหมครับทำอะไรคล้ายๆกันน่ะเราเคยเติมเต็มเราเคยมีสิ่งดีด้วยกันแต่อาจจะมีสิงสาราสัตว์มีซากนะครับที่มันเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่ามีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่เกิดคุณผ่านปัญหานี้ไปได้เนี่ยมันเหมือนกับความรักที่เราก็ยังรักกันนั่นแหละ เราจะรักกันมากกว่าเดิม เราจะเอาความรักเนี่ยชนะสิ่งที่ไม่ดีชนะสิ่งที่มันทำร้ายกัน สิ่งที่มันเจ็บปวดนะครับขอเพียงแค่รับฟังหัวใจกัน ขอเพียงแค่นึกถึงกันนึกถึงความสุขนึกถึงความเข้าใจ นึกถึงตอนที่เราร่วมลำบากร่วมอดทนร่วมผ่านปัญหาอะไรกันตั้งมากมายเนี่ยมันก็ทำให้คุณสองคนเนี่ยผ่านไปได้นั่นเองนะครับเช่นไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Star เข้ามาทำให้ชาวราศีมังกรช่วงนี้ดวงคุณอาจจะเป็นดวงแห่งการที่มีเสน่ห์มากขึ้น หน้าตาดีขึ้นนะครับใครเลิกลาคนรักไปค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน กลับมาวนเวียนกลับมารักษาโอกาสของคุณ แต่คุณอาจจะร้องไห้จนเสียน้ำตาจนตัวเองเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ววะก็ทำให้ชาวราศีมังกรถ้าเกิดคุณรักใครสักคนหนึ่งจนให้น้ำตาให้ความเจ็บปวดเสียใจจนไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เรากลับไปเจอดวงดาวของเรา เรามีความสวยงามเรามีเสน่ห์แล้ว เราอาจจะไม่กลับไปหาคนรักของเราเพราะมีโอกาสในเรื่องของความรักใหม่ๆมีโอกาสเรื่องของความรักที่ดีกว่าเดิม ไม่ต้องกลับไปไม่มีคุณค่า ไม่ต้องกลับไปลดคุณค่า ไม่ต้องกลับไปเสียใจแล้วใครหลายคนจะเป็นแบบนั้นตัดสินใจจะหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเลยนะครับโดยที่ไม่อยากจะวนเวียนอะไรอย่างนี้แล้วอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยประมาณนั้นน่ะปล่อยวางรักนี้ไปเลยอะไรอย่างนั้นนะแต่ไพ่ไปสุดท้ายครับเป็นไพ่ Oracle ขึ้นมา ทำนายความรักของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับหรือการแนะนำว่า Jack and the Beanstalk นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับพยายามเหมือนกับอะไรที่เรารักกันมาหรือปลูกต้นไม้มานานเนี่ยผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับพยายามมาด้วยกันเยอะ ผ่านอะไรกันมาเยอะ พยายามพูดคุยกันบ้าง อย่าเอาแต่ทำด้วยแบบใช้อารมณ์อย่าเหนื่อย ถ้าไม่มีใครสักคนหนึ่งพยายามพูดหรือพยายามบอก หรือพยายามเลยเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ขึ้นไปถึงปลายท้องฟ้าหรอก สุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นไปเอาสิ่งที่มีคุณค่าหรือความรักเนี่ยกลับคืนมาหรอก ผมเลยแนะนำว่าคุณอาจจะควรจะต้องพูดนะครับพยายามก็ Beanstalk คือหมายความว่าการพยายามของคุณเนี่ยมันมีความหมาย ถึงเวลาที่ต้องพูดกันถึงเวลาต้องรับฟังกัน ถึงเวลาที่ต้องบอกกันแล้วนะครับกับชาวราศีมังกรกับคนที่คุณรักนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ